ตอนนี้ก็ฮอดทางเข้าตลาดบ้านโศกน้อยเนาะ ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิไปถามราคาซี้นเนาะ ซี้นหมูราคาเท่าใด
45
โลหนึ่งเนาะ 45,000 เนาะ ตัวไก่นี่โลเท่าใด
ขายเป็นโต
โตเท่าใด
35 40.
อ๋อ เดี๋ยว สบายดีตอนเช้าๆ เนาะ อยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່งนาคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮาสิพาไปเลาะตลาดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6 เดือน 11 เนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะตลาดเนาะ ว่าสิไปถามราคาซี้นหมูกับราคาซี้นงัว แล้วก็ปลาเนาะ ว่าจะมีราคาเท่าไหร่เนาะ ใน ณ ปัจจุบันนี้เนาะ ไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้ก็สิไปตลาดเนาะ ไปสอบถามราคาซี้นหมูซี้นงัวเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ທົ່งนา ไปกันเลย โอ้ ทางไปก็ค่อนข้างยากหลายเนาะ ตอนนี้เป็นอยู่บ้านโศกน้อยเนาะ อ้อม 16 เนาะ ทางค่อนข้างยากหลาย ฝนตกเซาแล้วเนาะ ฤดูฝนก็เซาแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็บ่เห็นตกหลายมื้อละ ก็น่าจะเซาแล้ว เบิ่งทางไป เดี๋ยวเราจะไปซอกซื้อซี้นงัวซี้นหมูเนาะ แล้วก็ปลาเนาะ ว่าจะมีราคาเท่าใด เอาไปสอบถามราคาเบิ่งเนาะ ซึ่งราคาตอนนี้วันที่ 6 เดือน 11 เนาะ ว่ามีราคาขึ้นราคาลงจั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดทางย่างแล้วเนาะ สิพาไปเลาะตลาด ตลาดบ้านโศกน้อยเนาะทุกคน เลาะตลาดบ้านโศกน้อยนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอดละ ตอนนี้ก็ฮอดทางเข้าตลาดบ้านโศกน้อยเนาะ ฮอดแล้ว เดี๋ยวสิไปถามราคาซี้นเนาะ ซี้นหมูราคาเท่าใด
45.
โลหนึ่งเนาะ 45,000 เนาะ โลเท่าใด
โลละ 20,000.
ปลาดุกเด้
20,000.
20,000 คือกัน เอาปลานิลตัวเป็นๆ
ตัวเป็นๆ เป็นทุกโต
เออ เอาตัวนี้ ตัวนี้
พอ 2,000 พออยู่อ่ะ
บ่เอาเป็นๆจังซั่นล่ะ ตัวไก่นี่โลเท่าใด
ขายเป็นโต
ตัวเท่าใด
35 40
อ๋อ เด้อ งัวโลเท่าใด 85,000 มีตับพร้อมอ่ะ
ตับใส่เนาะเนาะ
เด้ เอาซี้นงัวให้แหน่ครึ่งโลเด้อ ตับก็เอา อันนี้ซี้นงัวเนาะ โลหนึ่ง 85,000 เนาะ มีแต่โซนซี้นทางนี้ ตอนบ่เริ่มเทิมอีโต้ นี่ก็ตะหลาดเนาะ ตะหลาดบ้านโชคน้อย มีผัก มีหมี่ มีหยังครบทุกอย่างเลยเนาะ อันนี้ก็ซื้อหมากหุ่งไง เท่าใดนี่
แหงนี่นะมึงว่ะ 64 ลูก
เอาผักบุ้งแหน่เด้อ เอ้ย เอาผักบุ้งแหน่
อันนี้เอาเท่าใด
เอาเท่าใด 3,000
อันนี้เอา
เอา เอาหมากหนึ่ง สลัดนี่มัดเท่าใด
อันนี้ 3,000 นี่
อันสลัดมัดเท่าใด
เอา
อันนั้นมัดเดียวพอ เออ กินผู้เดียวนี่นะ เออ
กินผู้เดียวซื้อหลายๆ เนี่ย
อ้าว มันก็เหลือแหละ
ได้สดบอกที่สาม กินใจผู้บ่าวเด้อ บ่หมดได้นี่ 12,000
ผักสะเม็กก็มีเหรอ
นั่งมัดเดียว
เออ เอา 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 หมากเผ็ดใส่นำจักหน่อยหนึ่ง จักสามสี่ห้าหมาก กำหนึ่ง กำหนึ่ง ก็ได้เครื่องมาเต็มเลยเนาะ ก็สิกลับเฮือนเนาะ กลับเฮือนเนาะ เฮ็ดกินให้เบิ่งเนาะ ไปเลย เนาะ ก็สรุปออกมาเนาะ ก็คืออันซี้นงัวเนาะ ก็โลหนึ่ง 85,000 เนาะ ณ ปัจจุบันเนาะ แล้วก็ซี้นหมูโลหนึ่ง 45,000 เนาะ แล้วก็ปลานิล ปลาดุกเนาะ ก็โลหนึ่ง 20,000 เนาะ ไก่ก็โลหนึ่ง 35,000 เนาะ ประมาณนี้เนาะ ซี้นในตลาด ณ ปัจจุบันวันที่ 6 เดือน 11 2020 เนาะ ກໍຂໍຝາกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สู่สุผู้สุคนเนาะ ไปเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ข้าพเจ้าแด่เด้อ ขอบใจ.